สวัสดีครับ www.monsyshop.com ครับ วันนี้จะมารีวิวตัวกล้อง iroad 2400 นะฮะ ตัวนี้พิเศษคือจะเป็นรุ่นที่มีจอให้ถึง 2.4 นิ้วเป็น LCD นะฮะ แล้วก็จะเป็นระบบ touch screen ด้วยนะครับผม ตัวนี้ภาพความชัดระดับเป็น Full เป็น HD 720p นะครับ ก็จะสามารถซื้ออุปกรณ์เสริมที่เป็น GPS มาใส่ได้ แล้วก็จะมีโหมด parking mode นะฮะ ตัวจับความเคลื่อนไหวได้นะครับผมตัวนี้ มาดูกล่องนี้กล่องเขาครับ ตัวนี้เป็นอของ Made in เกาหลีนะฮะ คุณภาพสูงแน่นอนครับ ถ้าใครสนใจกล้องที่เป็นทัชมีจอตัวนี้แนะนำเลยครับหน้าจอ 2.4 นิ้วนะฮะ เป็น LCD วิดีโอคุณภาพเป็น 720p HD นะครับ หน้าเลนส์กว้าง 130 องศา มีโหมด Parking มี Motion Detect นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันครับว่าหน้าตาเป็นยังไงขนาดเล็กมากเลยครับกระทัดรัดเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์เขาให้อะไรมาบ้างนะฮะ ก็จะมีคู่มือให้ครับ มีคู่มือก็จะอธิบายต่างๆนะฮะ แล้วก็จะมีส่วนของสาย power ให้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของอันนี้เป็นขายึดกับตัวกล้องนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของตัวนี้แถม memory ให้ถึง 16 กิกนะครับ plus 10 ไม่ต้องซื้อเพิ่มเป็นเมมของเขาเลย เดี๋ยวมาดูตัวกล้องกันครับ นี่ตัวกล้องเขาครับ เล็กมากเลย นี่นะฮะ เป็นเลนส์ระดับ HD นะครับ ก็ด้านหลังจะเป็นแบบ touch ทั้งหมด touch screen นะฮะทั้งหมดตรงนี้ของ touch screen ก็ด้านบนจะเป็นส่วนของที่เสียบตัวนี้ที่เป็นที่เสียบของ power นะฮะ แล้วนี่สามารถต่อ GPS เป็นอุปกรณ์เสริมได้ นี่เป็นตัวสามารถต่อ TV out ได้ด้วยครับ ตัวนี้เป็นมีปุ่มรีเซ็ตด้านล่างนะฮะ จะมีช่องรูระบายอากาศนะฮะ งานดีมากเลยครับ โอเคครับ สนใจตัว iroad 2400 touch สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.monsyshop.com ครับ ขอบคุณมากครับ